สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังขาวนะคะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นด้วยการใส่ของเหลวลงไปก่อนนะคะ นั่นก็คือน้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ เปิดเครื่องแล้วโรยยีสต์ลงไปนะคะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ เราจะใส่ส่วนของแห้งลงไป นั่นก็คือส่วนของแป้งขนมปังนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเพิ่มความแรงขึ้นไปที่ประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะ ให้แป้งเขารวบเป็นก้อนค่ะ พอแป้งเขามีลักษณะรวบเป็นก้อนนะคะ ดูดซึมน้ำ ดูดซึมของเหลวเข้าไปหมดแล้วแบบนี้นะคะ เราจะใส่เนยสดลงไปค่ะ พอเราใส่เนยลงไปแล้วแบบนี้นะคะ แอนจะปล่อยให้เครื่องเขาทำงานไปนะคะ จะนวดแป้งเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า นาทีค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ นวดเสร็จครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้องแป้งออกมานะคะ เพื่อที่จะพักรอบแรกกันเลยค่ะ เอาล่ะ นำน้องแป้งออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะพยายามรวบให้หน้าตึงนะ น้องก็จะมี เอ่อ ความติดไม้ติดมือหน่อยๆนะ เพราะว่าแอนจริงๆแล้วอะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือเนี่ยก็จะไม่ติดขนาดนี้นะ แต่ว่าพอดีว่าทำความสะอาดแล้วก็มือมีแผลนิดหน่อยนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องใส่ถุงมือนะคะ นำกลับไปพักไว้ในโถผสมนะ จะพักไว้ในโถผสมแบบนี้เลยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ หกสิบ นาทีนะคะ ถึงประมาณ เอ่อ ให้เขาขึ้นมาเป็นสองเท่านะคะ นี่ค่ะ ก็พักเลยค่ะ ชะเด พักครบเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะนำน้องออกมาเลยนะคะ เพื่อที่จะตัดแบ่งแล้วก็ขึ้นรูปกันเลยนะคะ จะโรยแป้งนวลลงไปสักหน่อย เดี๋ยวจะนำน้องออกมาเลยนะคะ โอ้โห นุ่มนิ่มมาก เดี๋ยวเราจะไปเตรียมพิมพ์โลฟมาเลย พิมพ์โลฟที่แอนใช้วันนี้นะคะ ขนาด สี่ร้อยแปดสิบ กรัมนะ จะอบแบบปิดฝานะคะ น้องแบบนิ่มมาก ในส่วนของโดนะ ไล่แก๊สก่อน ในส่วนของโดขนมปังเอ็นจะตัดแบ่งออกเป็นสองก้อนเท่าๆกันนะคะ ชึบ เดี๋ยวจะชั่งด้วยนะคะ จะพยายามให้น้ำหนักทั้งสองก้อนเนี่ยเขา เท่าๆกันนะคะ ได้สองก้อนเท่ากันแล้วนะ ไล่แก๊ส พรีเชฟแบบกลมๆเอาไว้ก่อนนะคะ หลวมๆนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปรีดเขาอีกทีอยู่แล้วนะ หนึ่งก้อน สองก้อนนะคะอ่ะ ทีนี้นำก้อนแรกมา รีดออกนะคะ เมื่อกี้นี้ถ้าเราพรีเชฟกลมแรงๆเนี่ย เขาจะ รีดยากนะคุณผู้ชม พับแล้วก็ ย้ายไปวางไว้ข้างๆก่อนนะคะ แล้วก็มาทำแบบเดียวกันกับก้อนนี้ เสร็จแล้วนะคะ เอ็นจะรีดให้เขายาวออกค่ะ โดยจะรีดปลายข้างหนึ่งให้บางนะคะ เสร็จแล้วม้วนค่ะ เสร็จแล้วเก็บตะเข็บก้นให้แน่นนะคะ นี่ได้ประมาณนี้นะ อีกก้อนหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะยกใส่พิมพ์กันเลยนะคะ ถ้าวางสองก้อนแบบนี้เอ็นจะวางชิดฝั่งใดฝั่งข้างของใครของมันนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะพักให้เขาขึ้นขึ้นมานะคะ จนเกือบเต็มพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ ถึงจะนำเข้าอบค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะแอนพักจนใกล้ครบเวลาแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยแอนพักมาได้เกือบสองชั่วโมงแล้วนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนาที แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาที แต่ว่าจะมาปิดฝาก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาจนเต็มเนี่ยเขาจะปิดฝาไม่ได้นะคะ ก็วันนี้แอนพักแป้งในห้องแอร์เพราะฉะนั้นจะใช้เวลานานหน่อยค่ะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกันเลยนะคะอย่างที่บอกค่ะเวลาในการพักโดขนมปังนะคะให้ดูที่โดขนมปังเป็นหลักค่ะ เอาละ ออกจากเตามาแล้วนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าแอนไม่มั่นใจนะแอนจะปักเทอร์โมมิเตอร์เข้าไปแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นพิมพ์ปอนแบบนี้เนี่ยแอนก็จะเอาให้มั่นใจเลยนะคะให้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ พิมพ์เปิดนะคะไม่ได้พิมพ์ปิดแบบนี้นะก็จะประมาณเก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะเอาละ เปิดกันเลยโอ้ อ้ายอะ สีสวยมากโอเคตอนนี้ก็คือน้องเป็นทรงแบบดีงามมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพักขนมปังให้เย็นสนิทก่อนนะคะก่อนที่จะตัดดูเนื้อของขนมปังกันค่ะ มาเย็นสนิทแล้วนะคะมาหั่นกันเลยดีกว่าแอนจะหั่นแบบครึ่งเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย แอนจะ เอาน้องเนี่ยไปทำโทสต์นะคะช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะคะโทสต์น้ำตาลทรายแดงแบบคาราเมลเคลือบเนยอะไรแบบนี้เด็กๆก็แบบว่าเรียกร้องกันอยู่นะคะนี่นะคะ โอ้โหคุณผู้ชมเนื้อดีมากผ่าออกมาปุ๊บนี่กลิ่นขนมปังหอมๆนี่ตีขึ้นมาเลยนะคะนี่นะคะ น่าทานมากๆคุณผู้ชมไปลองทำตามดูกันได้นะคะสูตรนี้คือนุ่มมากด้วยนะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ สุดๆไปเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้แอนด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะวันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ